ผมนายฮ้อยเผือกก็อยู่บ้านครับผมตอนนี้ครับผม
เก็บร้านแล้วก็มาเฮ็ด
ไม่กับข้าวกับน้ำกินครับ
กับข้าวกับปลาสู่ลูกกินอยู่บ้าน
โอ้ ไอ้น้องมันได้หยังกินบ่นี่มันได้อิหยังมาจากตลาด ได้หยังเข้าแม่
ซื้อแก้มหมูมา
แก้มหมูเฮ็ดหยังกันบัดนี้
แก้มหมูก็สิต้มแซ่บแก้มหมู
ต้มแซ่บแก้มหมูอ๋อ
คล้ายๆต้มยำแหละแต่ว่าบ่เฮ็ดแบบต้มยำลูกมักต้มแซ่บมากกว่า
นี่คือแก้มหมูนะครับ
จ้านี่แก้มหมูจ้ะ
เป็นเนื้อส่วนใดส่วนแก้มมันติเขาเอิ้น
แก้ เนื้อส่วนแก้มมันข้างในนะ
อ๋อเขาเอิ้น กระพุ้งแก้มมันเฮาเอิ้นเนาะ
แก้มหมู
เวลามันเขียวหามันสิ
นี่เวลานั้นมันจะดังกึบกับกึบกับกึบกับนี่
เนื้อมันสิแน่นๆมันสิแทรกมันพร้อมครับท่านผู้ชมครับ
จ้า จ้า เดี๋ยวสับจักแป๊บนึงกัน
หั่นตอนใหญ่ๆเลย
เอาตอนนี้เลยบ่
มันค่อยแซ่บ กินโปมๆจักหน่อย
ลืมมีด หั่นเอาก็ได้
เดี๋ยวให้เพิ่นหั่นก่อนเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาละครับผมสำหรับเครื่องปรุงเพิ่นมีหยังแหน่ล่ะแม่ เอาละเครื่องปรุงมีหยังแม่น่ะเอา
ลากกันเด้อ
แนะนำเพิ่นเด้อ
เครื่องปรุงก็มี
เอา
ไอ้ ซุปหมูก้อนเนาะขนอแล้วก็
บักนาว
นาวขามเปียก
มะขามเปียก
อันนี้เพิ่นอยากกินเห็ดก็เลยเอาเห็ดฟางมาให้เพิ่น
มี เห็ดเฟืองจักหน่อยเนาะบ้านเฮาเอิ้นเห็ดเฟืองหอม
จ้า แล้วก็หอมแดงเวลานั้นเราทุบใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกสดแล้วจ้ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วครับผม แล้วก็พริกสดที่เฮาตำไปเรียบร้อยเนาะรอให้เพิ่นหั่นจักหน่อยครับผมเดี๋ยว ค่อยสิจัดการเอาละครับหั่นเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เฮาก็มีที่เด็ดเคล็ดลับของเฮาอยู่ครับผมในการเฮ็ดให้มันเปื่อยไวๆเนาะ เอาละครับน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเนาะ
ใส่เกลือไปจักครึ่งช้อนกันจ้ะ
ครับผม ใส่เกลือไปจักหน่อย
ใส่เกลือ
แก้มหมูก็ใส่ลงไป หมูนี่ส่วนนี้
มันจะเนื้อเลยจ้ะ
เนื้อแซ่บตัว
ต้องมีตัวซอยถ้าต้องการด่วน ให้มันเปื่อยไว้ก็ต้องมีตัวซอยจักหน่อย
เป็น กลเม็ดเคล็ดลับของเรานะครับผมเอาปิดไว้จักหน่อยนึง แต่ตัวซอยเข้ามาแล้วครับผมยาทันใจครับผมโอ้โห
จ้ะ จ้ะ อันนี้เราเฮ็ดกินเองเนาะ เวลาด่วนมันสิมืดก่อนก็เลยหาตัวซอยให้มันเปื่อยไว้จักหน่อยก่อน
ใส่ยาทันใจไปเลยครับ
ไปซองเดียวกับพ่อจ้ะ
โอ้ย
เกลือกับยาทันใจนี่ก็สุดยอดแล้วจ้ะ
เดี๋ยวปิดฝาหม้อแป๊บหนึ่งบ่เกิน20
เดี๋ยวปิด
นาทีแล้วครับเรียบร้อย โอ้ยตัดเอามาเบิ่งดูเอาทับพี่เอาเบิ่งดู
เห็นไหม
มันเปื่อย
เนื้อมันแตกแล้ว
เนื้อแตกแล้ว
ใส่เวลาแค่15 นาทีจ้ะ คันว่ามีตัวช่วยมันก็อีกโดนอยู่จ้ะ
ปรุงแล้วบัดนี้
เดี๋ยวขอเติมน้ำสักหน่อยก่อน
เอาละครับน้ำเดือดแล้วนะกับเอายัง
เติมเกลืออีกนิดนึงจ้ะ
พอเขาเติมน้ำไปเด้
สักครึ่งช้อน
ใส่ยังลงไป
พริกใส่ไปเลยจ้ะ
พริกที่เขาตำมาเรียบร้อยแล้วพริกสดนะครับเนาะ
จ้ะพริกสดตำใส่ไปเลย
จะได้หอม
อ๋อ
ใส่ข้างนอกก่อนเนาะ
หนึ่งก้อน
ข้างนอกหมูนี่แหละ อันนี้เอาหอมเลยหอมปลาทุบเลยบ่
ไม่ต้องทุบก็ได้จ้ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอม
อันนี้เขาใส่ตอนเติมน้ำเนาะ
หอมแดงเนาะเป็นหอมแดงเนาะใส่ไปเนาะโอ้สีสันเริ่มงามแล้วครับท่านผู้ชม
จ้ะ มันมีเห็ดข้างตู้อยู่ถ้าบ่มีเฮาก็บ่ต้องใส่ถ้ามีเฮาอยากกินก็เฮาก็ใส่ไปเลยจ้ะ
อยากกินเพิ่มรสชาติหรือว่าอยากให้มีความแปลกเข้าไปอีกก็ใส่เห็ดใส่หยังไป
จ้ะ ใส่ได้เลยจ้ะ
มีเห็ดในตู้เย็นก็เอามาใส่ครับผม เห็ดหูหนอกหูหนูก็ใส่ได้เด้อใส่ไปโลด
ขอผงนัวจักหน่อยก่อน คนกินเนาะคนบ่กินก็บ่ต้องใส่จ้ะ เติมน้ำปลาไปนิดนึงก่อน
ครับผม
เปล่า
ปิดฝาไว้จังนั้นก็สิใส่ได้แล้วครับผม
อือหื
โอ้เช
อ
ยท่านผู้ชม
นี่แหละจ้ะเวลาทำอาหาร
งามคักงามมาเตอะมาเติ้นเลยนี่
จ้ะเวลาทำอาหารอันไหนที่มันนุ่มๆนับๆจักหน่อยเฮาเอาตัวช่วยเลยจ้ะแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วจ้ะ
ลูก ต้มแก้มหมูต้มยำแก้มหมู
ต้มแซ่บไม่ใช่ต้มยำ
เนื้อแขนอันตันนะครับผมคำว่าแขนอันตันท่านผู้ชมทางบ้านอาจสิบ่ฮู้เนาะ
เนื้อแกนอันเต้น
คือเป็นคำว่าคือเนื้อมันแน่น
<laughs>
ภาษาอีสานเขาว่าแขนอันตันนะครับ
กับข้าวเราต้องเก็บไปกินต่อไปเราบ่เปรี้ยวจักหน่อยก่อน
ไผอยากมักเปรี้ยวก็บีบบักนาวใส่ครับผม
จ้ะ
ครับผมบีบไปนี่ถ้าบ่มักเปรี้ยวก็บ่ต้องใส่เนาะ สีสันจี๊ดจ๊าดเลยครับผม อันนี้คือให้สองถ้วยไว้ฝาก
สองถ้วยไปฝากข้างบ้านเพิ่นนำแหน่
ฝากข้างบ้านพร้อมเนาะ
จ้า มีหยังเราก็กินนำกัน
ผม
นี้ให้เติมให้ลูกชายหน่อยนึง
อาทิเผ็ดสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับมีเด็กน้อยก็บ่ต้องใส่พริกครับผม สดร้อนๆ
โรย โรย
เอาละครับผม
อันนี้เราก็เก็บไว้กิน
เรียบร้อยแล้วครับผม
ต่อจ้า
กับข้าวเฮาก็สิมี ต้มแซ่บแก้มหมู
จ้าน้องเพิ่นเอา
ไอ้ต้
แกง
มแกงอิหยัง
หยังก็คือแกงส้มปลาช่อน
ทางเหนือเพิ่นเนาะ
จ้า
เพิ่นเฮ็ดแกงส้ม ปลาช่อนตากแดดเดียว
ตอน
อันนี้ส้มต่อนเนาะครับผม
เฮ็ดให้ลูกชายกินเฮ็ดมื้อเช้าตอนแลงก็กินได้เลยจ้ะอากาศเป็นร้อน
ครับผม
มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน
มาเด้อครับกินข้าว
แม่ก็เอาส้มต่อนนี่ละก่อน เอ้ยส้มต่อนก็ จ้ำแจ่วจักหน่อย พอดีกินเลย เฮ็ดซองกินแลง
เป็นตาฮ้อน ฮ้อนไหม
ฮ้อนก็สดฮ้อนตัวลูก ครับบ่ อาหารแม่ค่ะ ส้มต่อน หาก็พริกใส่และก็ น้ำรส <laughs> แซ่บ หอมห่วยๆค่ะ ใส่เวลาแค่20 นาที เปื่อยเลย อืม นุ่มเนาะ
ตอนบักไงเลยเนอะ
ครั้งแรกในชีวิตแม่กินแก้มหมู แซ่บดี มาเด้อตากล้องเลยกินข้าวเด้อ ส่วนเราก็บ่อยากว่างส่วนติดใจมันแซ่บมันหอม แก้มหมูมันหอมเนาะ
ส้มต่อนครับ
ลูกชายก็มีเสื้อปอบน้ำแม่อยู่ มักกินดิบ
เอิ้นว่าส่งต่อทางสายเลือด
จำจักหน่อยก็ได้ แกงส้ม ปลาช่อน เอานี่ดอก กำลังเร่งเครื่อง
เอาเห็ดหอมโอ้ย
มากินเห็ด คนเห็ดน้ำก็แซ่บดีนะ ส้มต่อน
เอาละครับผมเป็นบรรยากาศกินข้าวยามมื้อแลงครับผม อยู่บ้านกับลูกชายครับผม ติดตามนะครับสำหรับคนที่เขามาเบิ่งใหม่ก็กดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ สำหรับคนที่อยู่เก่าก็
ลองต้มเบิ่ง
ลองเฮ็ดลงครับผม
แซ่บแซ่บต้มแก้มหมู
เป็นกับแกล้มก็ได้เป็นกับข้าวก็ดีครับผม
ต้มง่ายๆ
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ